สวัสดีจ้า วันนี้เหล่าสัตว์ต่างๆ มาอยู่ที่บ่อดินนะจ้า โอ้ย วิวธรรมชาติสวยมากๆ เลย จระเข้มารายงานตัวแล้วจ้า Crocodile จระเข้ Lion สิงโต Lion สิงโต เสียงใครเอ่ย เจ้าควายเอง Buffalo ควาย ลมแรงมากๆ เลย Dinosaur ไดโนเสาร์ Elephant ช้าง โอ้ย ลมแรงมากๆ เลยนะจ๊ะ Elephant ช้าง มีหูมีตา หางยาว Horse ม้า โอ้โห สีม้าสีส้มสวยมากๆ เลย ไดโนเสาร์พันคอยาว Dinosaur ไดโนเสาร์ Dog หมา Dog หมา และตัวสุดท้าย Cow วัว เจ้าวัวสีแดง บ๊ายบาย และพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามมานะจ๊ะ บ๊ายบาย